พร้อมละ ทีพร้อมยังเงิน
โอเค
ไปแล้ว
อ้าว
ไปเร็วยื
ยังไม่ได้กดเลยอันนี้กดอัดยัง
กดอ่านแล้ว
อัดแล้วนะ
เออกดอ่านแล้ว
อ่าแล้ว ไปไหมไปเลยไหม
อ๋อโอเคเรียบร้อยโอเค
ไปเลยไหม
ไปเลย
ไปไหม
แล้วนะ
ไปเลยไปเลย
ไปนะ
ไปเลย
ไปเลยนะ
เออไปเลยเปิดเลย
เออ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 ค้างต้นเลยเออ
เออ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 
เฮียพอใส่มอสพอใส่มอสนี่มาแล้วซอมบี้นี่กลายเป็นตัวเฮียไม่รู้
เอาเราจะฟันมัน <laughs> เราจะฟันมันนี่ เฮ้ย นี่นี่ดิ
เออดีเว้ยซอมบี้นี่ไม่น่ากลัวเลย
กูไปเล่นกูใช้กูใช้ตีแล้วกูไปเล่น
สกายความสกาย
เดี๋ยวดู
ได้เล่นโชกุนมึงกูไปเล่นโชกุนนี่
เออ
นี่ ใครมันฟันกูวะ
ยิงข่อย
เมื่อเมื่อโลกติดเชื้อไวรัส
คุยอ่ะ
GENSHIN
พอเราจริง
เฮ้ยเฮียแม่งไอ้สัตว์ตกใจ
ฟันมันก็ได้นะจริงๆอ่ะ
ยาก เออ
เฮ้ยใครโดนข่มขืน
ผลักมันผลักมันเร็วผลักมัน
เออเออติดติดติด ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน
เพื่อนผลักมันดิผลักมันดิ <laughs> ไม่มีใครผลักมันเลย
ไหนเลย
มีแต่คนยิงอยู่
กูหาไม่ได้กู reload อยู่
พันลำแป๊บรอก่อน รอด้วยรอด้วยสูสูรอน้ำแหน่
เออ
วิ่งเพลินไปไหนฮะ
ลงไปเลย
เป็นเกมที่ซอมบี้ไม่มีน้ำหนักตัวนะฮะ
แม่งเอาวิว
นี่
แม่งแม่งเบาแบบเบามากครับพอตายปุ๊บคือแบบแม่งเด้ง ตายแล้วแบบเด้งแบบจริง
นี่ นี่ นี่นี่จะเป็นไรเด่นโชกุนบุกไอ้ ฟันไปให้หมดเลย Boomer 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 ใครก็ได้ยิงก็ได้
ไป
ไหนไหน ไหน
Boomer Boomer Boomer
ไหน
ไหน ไหน
โอ้ไปแล้วไปแล้วโอเคไปแล้ว
ฝันหรือเปล่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ใช่
อย่ายิงกูเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออแต่แต่โดนกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อ้าวอ้าวนี่นี่
ไรเดน ไรเดนโดนข่มขืน
เฮ้ยมือถือทุกคนมือถือ
มือถือก็ใช้สิ
ไหนวะ
เอาดิ
เออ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 ติดติด
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มมาเอานี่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 
โอเคโอเค ไม่ได้ใส่ skin มาด้วยมองไม่เห็น
You can call me Coach. What's your name?
มีปืนก็ต้องยิงดินะ
หัวหน้าเขาหัวหน้าเขาวะหัวหน้าเขาหัวหน้าเขาวะตีไหม
Hey, name's Rochelle. You?
ไอ้
Not that it matters, because I think we should split up when this thing opens.
ไอ้เหี้ยเลยตัดต่อ
อะไร
Let's stay together for a little while
ตีกันนี้เรื่อง พอ
เล่นอะไรกัน
longer at least, okay, Mick?
รังแกรังแกโรเชลรังแกโรเชล
โอเคเลยเชลนี่ สับแม่ง
นี่ เฮ้ยมันมาแล้ว
ไอ้ตัดไหนยิงตูดกูไอ้ตัดไหนยิงตูดกู
ใครล่อมันอยู่มันอยู่หน้าแล้วคือบอกบังกระสุนเนี่ยฮะ
ไอ้เหี้ยโง่ยิงตูดกูไอ้ตัด
อ้าอ้าว
เออ
เต้น
กู
วีเอวีเด
โอ้โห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 กูมาไกลเลยโอ้โหกูต้องคิดอะไรบ้างเลยอ๋ออ๋ออ๋อ มาไกลจริง
นายยิงไม่ได้น่ะ คือหนาแรงเลย
ตายโง่ไปนะ
ๆมาไกลจริงๆ
คือหนาก็มัน
เฮ้ยไม่ได้นะคนอัดกูจะตายไม่ได้นะ
จะอยู่นี่นี่นะเลือดเออเรียบร้อย
โหนี่มาไกลจริงๆครับผม มาไกลที่หมายถึงว่าโดนโดนชาร์จไกลมากเลยครับ
โคตรสวยมาไกลมาก โอ้ย เอายิงไม่โดน
นี่แบบนี้ เฮ้ย หลบไปไอ้ผู้ชายนรก
พูดกัน
ผู้ชันวาง
เฮ้ย
เราเป็นตัดต่อปะทะโลก
เออ
โอ้
เออ
โอ้โอ้
เออ เออไอ้เหี้ยเออ
เออ เออ
โอ้
เจอเหี้ยอะไรเยอะจังเลยวะ
โอ้ เออมึงโดนอะไรบ้างมันโนกูถามจริงเนี่ย มึงโดนโคตรเยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยไง
สามอ่ะ
Boomer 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 เปล่า
สวยไง
อ๋อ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 
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่ได้ใส่มอดลูกซองมา
ไม่ได้ใส่เหรอ
ไม่ได้ใส่
นี่ไงแล้วพอพูดว่ามองคนเลยว่าจะย่า
โอ้โหเลยย่า ย่า
ย่า
ย่า แล้วเสียแล้วเสียแบบเราเราเราตายโอ้ย ก็สลายไปไปในพริบตาด้วยดาบของไรเดนแค่เพียงแค่กด
สลา
ulti
ไรเดนโดนเปิดนะ เนี่ยตาแรกอะ นี่แค่ตาแรกไอ้นูแม่งโดนกี่รอบแล้วก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออแต่แต่โดนกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงตูดกูไอ้สัส
อ้าอ้า
กูวีเอวีเด
โอ้โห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 กูมาไกลเลยโอ้โหกูต้องคิดอะไรบ้างเลยอ๋อ เออไอ้เหี้ยเออ โดนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
รอบ
แค่ตาแรก เออปืนไม่ใช่
ที่อุตส่าห์ถือหอไรเดนไม่ไม่มีคุ้มหัวเลยให้เลย
ไม่มีดาบเหรอ
เหี้ย
มันมีก็ว่าแบบมอดมอดเป็นไออะไรเงี้ยแบบไม่แซ่ไม่เลียวตีอะไรเงี้ยมีปะ
ฮะ
รู้อ่ะ
ไหน
เนี่ยเลื่อยเลื่อยใครจะเอาเลื่อย
ใช้ดิใช้ดิ
ไหน
ตรงนี้เลื่อยตรงนี้เลื่อยนู้นู้นู้
ใช้เลยใช้เลยใช้เลยไม่ไม่ไม่กูไม่ใช่ไม่ใช่กูต้องเป็นไรเดนอย่าเป็นไรเดน
กูกูจะใช้
ไหนฟิล์มเพื่อนอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ไหนไหนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอัพ จุดทอดธนาโรมเองไม่ต้องห่วงอย่ายิงกู
เป็นตัวแมนเป็นตัวแมน
โคตร
ไปเป็นตัวแมน
บอดแม่งยิงอ่ะโคตรเหี้ยเลย อัพไหนเรื่อยวะอ๋ออ๋ออ๋อ ฟังเสียงนั่นสิ
เออเออเออ
What are those guys doing in those suits?
ไอ้สัตว์
เฮ้ย ฟิล์มฟิล์มดูเสียงดูเสียง
เฮ้ย
เสียงมีฟิล์ม
เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น
เออกูหนึ่ง เลยแม่งเลยเหี้ย
เอาจริงๆเกมนี้มันเกมนี้มันไม่น่าเอา
ตายแล้ว
skin แบบ GENSHIN มาใส่จริงๆตัวละครน่ารักน่ารักกูไม่น่ารักขึ้นมาทันทีเลย
ซาดิสมีโหดและทารุณ
แม่งฮอลลีวูดเลย
ได้
เออ
โอ้มึงอะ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 
โอ้โหไพมอนไม่ไม่ไพมอน
ไอ้บอลเปลี่ยนไป
ไพมอนกล้องไพมอนเปลี่ยนไป ไพมอนเล่นกล้าม
โคตรอึดไอ้เหี้ยโคตรอึดโคตรอึดโคตรอึด
ไพมอนไพมอนเฮ้ยไพมอนจะตีกู
กูจะตายจะตายแล้ว
โอ้ยไพมอนพาพวกมาด้วย
ปกป้องกูที ไอ้มอนแม่งหลุย
ไพมอนโผล่มาที เดียว frame rate ตกเลย
That was some epic shit.
Let's go
Settle down, boy. You shot.
ไปแต่งลูกซอง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ็มเจ็ดเก้า
เฮ้ยหูหู หู
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไรกัน
ระเบิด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 จริง
ระเบิด
ไหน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 ใครใช้ใครใช้วะใครใช้ใครใช้
ไม่ไม่มีใครใช้ใครเอาไหมล่ะ
อะไรใช้ใช้ เอฟ เจ็ดเก้าวะไหนวะ
ในห้องไหนห้อง เฮ้ยเชี่ยแม่งสัตว์ตกใจ
เอาใครจะเอาอ่ะ เอาเลย
ไม่ไม่เอาใช้ปืนธรรมดานี่แหละ
เอาเอาเหี้ยไอ้นี่
เผาแม่ง
เออเออเออหูอุ้ย
เผา
เออ เออเออเออไอ้เหี้ยมึงมึงมึงถีบกูอยู่เลย
โอ้ โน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 
เออฮะ
ไอ้มอสไอ้มอสมอสเตอร์ถีบมึงอ่ะมันมีอันใหม่มานะ
มันเป็นยังไง
มันเป็นแบบแบบโอล่าใส่มึงอ่ะ
โอ้เรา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 
เออมันรัวหมัดใส่มึงเลย
โอ้ ได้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 
ไม่เข้าใจ โอ้ยโอ้ยไอ้พวกเหี้ย
กูโดนดึงกูโดนดึงกูกูโดน burn กูโดน burn เฮ้ย
เออเออตีกูไม่ใช่กูไม่ใช่สมุกเกอร์
เปิด
เฮ้ยเฮ้ย
Over the dumpster.
ได้ไปใส่ skin ขวานมาด้วย
อ่ะ
อย่า อย่า อย่าโอ้ยไอ้เหี้ย
กูไอ้
อย่า
ตาย มึงหาแม่งไอ้เหี้ย
ถ้ายิงตูดกูอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์เอ้า
Sounds like one of them smoker bitches.
ไอ้กา ผมโดนแกล้ง
เออ
อย่า
มันน่าโดนแกล้งไอ้เหี้ย
แกล้ง
เปิดเลยเปิด
ไหนฉันจะไปเลยเฟิร์
I got the
เอานี่
บัว
assault rifle.
เอานี่กว่าไอ้อะไรวะ
รัวเลย
เออ
ไม่รัวเลยไม่รัวเลยแค่ เดี๋ยวตัวสกินได้วะฟัก
ใส่ skin ปืนก็มี scope นะ แต่พอแต่พอมาจริงๆแล้วมันก็ส่องไม่ได้
ไม่รองรับไงไม่รองรับ
เอ้ยตั้งค่าปุ่มยังอ่ะ
หืม
ไม่ตั้งค่าปุ่มยัง
เอ่อยัง
อ่ะ
ปืนปืนปืนกลนี่แหละไม่ใช่ snipe หรอก
นะนะไปดี กว่า
Come on, this way.
ว่าไม่น่าใช่แทงกันหนู
ไม่ใช่แท้งไงก็เป็นวิทย์ไง
Quit trifling with that bitch.
แล้วใครไปปลุกวินวะ
She gonna explode.
มึงกันแหละ
เอ้า มันอยู่ไหนเหี้ย
อยู่
ไอ้เหี้ย
เออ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 
อ่าผู้ชายพันดีมาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้ว
Get used to all this shooting and running around. I owe you one.
เฮ้ยใครไปปลุกวะนะใครไปปลุกวะนะ
นั่นดิ ไอ้ปลุกมันว่าไอ้เหี้ย หน้าตีว่ะ
ไม่ไม่ใช่กูแล้วกัน
ไอ้เหี้ยบอทแน่นอนเลย
ไม่ใช่กูแล้ว
ไม่ไม่แต่เป็นชื่อชื่อมึง
อ๋อกลัว
เออ
แล้วมันนั่งอยู่ไหนวะกูอยากรู้
กูไม่รู้เหมือนกัน
Oh, hell.
อ่ะเล่น Vandal เดี๋ยว
เฮ้ยเวนโด เวนโด
Set some things right with this shit.
Vandal เล่น Vandal เดี๋ยว
เป็นดอก ไอ้หนุ่มเหี้ยอะไรวะ
Shoot me again,
เออ เออ
and you gonna be meeting your maker right soon.
ไม่เล่น Vandal เดี๋ยวเอาปืนนี้
เอ้ยเล่นปืนอะไรดีวะ ห้าสิบสี่สิบเอานี่ดีกว่ากระสุนเยอะกว่า ในนั้นมีอะไรบ้างนัว
เอ่อ เอ็ม พี ไฟว์ เอ ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ที่มันเทค
โอ้ย เอาเรื่องหัวหน้ากูอยู่ไหนวะ
งูแอบชอบ
โน พออยู่ด้านหน้า
Like the sound of the crying.
ไปเลยโน
มากูเฮามากกูเปิดมึงรอบนี้ เฮ้ยดาบ กูไปไรเดนแล้วมา
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูถือให้เดี๋ยวกูถือเอง กูถือไปไฟให้หน่อย
อ่ะไปดู
เอาเอาเพื่อนกูโดน
ได้ได้ได้
All right, I got the crazy man's cola.
สมุกิไป เฟยกูเดี๋ยวกูจะจัดการเอง
Let's go.
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ มึงบอกให้กูนำแล้วมึงวิ่งเลยกูจะมา
โคอยู่ไหนอะ
เหี้ยโดนดึงอ่า
สไปเดอร์แมนดึง
จะดูเลย
โคอยู่ไหนอะโคอยู่ไหน
เออ โอ้ไม่
โคอยู่ไหนอะ
ไม่บอก
เอาโคอยู่ไหนอะ
เอา
โอ้ยไหนอ่ะ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
เอาโคอยู่ข้างบนนู้นเลยโคอยู่ข้างบนนู้นเลย
มึงถือไม่ใช่เหรอ
โอ้ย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 เจ็บโอ้ย
มึงถือไม่ใช่เหรอ
เอ้ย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 
เนี่ยปีเตอร์อืมตายห่า
ป้ากูโยนอะไรมาไกลขนาดนี้วะ
จ้า
รู้ว่าหล่อเท่แต่ไม่ต้องมองเยอะ
โดนดึงอีกแล้วทุกคนช่วยด้วย
อยู่ไหนวะ
แล้วตบเอาสิ
มึงโดนตลอดเลยเว้ย
โดนตลอดเลยเหี้ยเลย
ดีแล้วดีแล้วที่มึงโดนโดนเหมือนกู
เคยดี
ของเหลือของเหลือของเหลือมันของเหลือ
ต่อไปเป็นกูใช่ไหมที่ยังไม่โดน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ เกมต่อไปต้องแกแล้วโดนซะ
ต่อไปกูต้องโดนใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
มันเป็นประเพณีเนาะต้องโดนรัดคอก่อน
เนี่ยแต่มึงโดนไฟมอนนะเห็นไหมมึงโดนไฟมอน
แหมไม่ปรับยากกว่านี้วะ
เออเออเอออย่ายิงกู
นี่ไงปรับยาไปเลยมึง เฮ้ยเอมเบอร์เอมเบอร์ตุ๊กตาเอมเบอร์เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย มีคนโดนข่มขืน
ผลักหน่อยผลักหน่อย
มีคนโดนข่มขืน
ผลักไปหน่อยเออ
หนูแม่งโดนกระทืบไปสัตว์
เหี้ยโอ้ยโอ้ยเชื่องช้าโอ้ย
โดนยิง แต่กูอยู่โรงเรียนหายแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงเจอวิชาดาบไรเดนกูไอ้สัตว์
เอ้ยคุณแม่ร้องคุณแม่ร้อง ข้างในเต็นท์เลยเนี่ยข้างในเต็นท์ตัวนึงเลยเนี่ย
กูเห็นแล้ว
กูไม่ได้ใส่ skin แม่มา
ไม่ได้ใส่เหมือนกัน
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยกระสุนไฟเออ
ไปเหลือแต่ดาบเหรอ
เนี่ยหลังเต็นท์เนี่ย หลังเต็นท์เนี่ยกำลังเดินโซเซเลยเนี่ยอย่ายิงอย่ายิงเอ้ยเอ้ยกระสุนกระสุนกระสุน
อย่าไปยุ่งกับ อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันใครอยู่ในห้องวะ
ไอ้เองตัวเอง
กวน
อะไรอะ
ไปกวนตีนแม่เลยไปกวนตีนแม่
ไอเด็กอะไรอะ อะไรมึงยิงมึงยิงมาแล้วปิดประตูเหรอ
เออ
ไอเด็กเหี้ย
กวนตีนแม่แม่ร้องแม่ร้องไห้อยู่
ร้องไห้
แม่ร้องไห้ไอ้เหี้ย
แม่ง มึงไม่สงสารเขาเหรอวะเขาร้องไห้เลยนะเว้ย
ไม่ไม่สงสาร
ใช่ไปดูกัน
เป็นคนร้องไห้ประเภทเดียวที่กูไม่สงสารอ่ะกูจะยิงซ้ำให้ด้วย
ไอ้เหี้ย
แต่เดี๋ยว
แต่แต่กูจะไม่เข้าไปดูโมเดลนะถ้าเข้าไปดูโมเดลคือบินเลยนะ
ไม่
บินเลยเหรอ
เออ
ก็เรื่องนี้เก็บแม็กนัมไว้อยู่
ไม่ไม่ต้องเก็บ
ฟันแม่งฟันทะลุประตู
ไปไปเลยกันไป let's go
ไปครับเป็นแขกรับเชิญ
มึงยิงกูทำไม
ไม่ได้ยิง
มันเป็นคำไอ้เหี้ยมันยิงตูดกูไอ้สัส
ไม่รู้มีออกเทน
ฮะ ไม่เป็นไร
มีออกเทนอยู่ค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรอย่าเป็นไรเด่น เนี่ยเนี่ยตู้ต่อไปเนี่ยตู้ต่อไปเฟสสองก็จะมาแล้วเนี่ย
อะไรมา
ไรเด่นเนี่ย
Down that escalator.
โอ้
ใช้ปืนเหมือนเดิมก็ ให้ไรเดนมีคนเดียวพอ
แล้วใช่มันมีสามคนนะ
ใครใช้ใครเป็นไรเดนบ้างตอนนี้
แม่ลูกนะ
โอ้
เดี๋ยว
ตู้มเหี้ย
ตาย ตายยิงแม่ตาย
เยี่ยมหมอเฉย
Reload!
เฮ้ย
Oh, hell no.
นี่แม่เยอะจังเลย
Don't you be shooting me.
ดู
แม่ทำอะไรแม่ทำอะไรอ่ะ
อยู่บนหลัง
ไหนแม่
เออเหี้ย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 
แม่อยู่บนหลังคาไว้
เหี้ยไอ้นี่กู
แม่อะไร
มึงไปเรียกแม่ทำไมมึงไปเรียกแม่ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเรียกแม่ทำไมเรียกแม่ทำไม
เอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
มันตบกู
เรื่องเดียว
แม่ตีกูไอ้สัตว์
เป็นไงแต่พี่ไม่ปลุกแม่เหี้ย
โดนเมินเลย
ไอ้เหี้ยจนแม่ตบออก
นี่ มาดิสมุกเกอร์อุ้ย
กูบอกแล้วไอ้สัตว์เป็นคนร้องไห้ประเภทเดียวที่กูจะไม่สงสารนะแล้วกูจะหนีให้ด้วย
แต่เสียดายเมื่อกี้หนีไม่ทันนะฮะ
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยกูพวกเราจะตายเลย
เป็นคนร้องไห้ที่แค่เข้าใกล้ก็ไม่ได้
ใช่ ใช่ไม่เมื่อกี้ใครไปยิงว่า
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
เสียงกระสุนไม่เฉียวตูดไปเลยใช่ไหม
เฮ้ยเหี้ย
ไม่ได้ยิง
คือคืออุตส่าห์ทำตัวอุตส่าห์เอาโมเดลน่ารักมาแล้วแต่ทำไมกูกลัว
โอ้
รอเลย
มีคนมาช้ามีคนมาช้า
เอ้ยสโมกเกอร์อยู่ข้างบนนะเห็นไหม
ไหนอะ
บนนู่นยิงอยู่
เออเอออืม
ตายอย่าง
ปาดมั่ว
มันยังไม่ตาย
ช่างมันเถอะไป
ตายแล้ว
ซื้อไรย่าปากกา
ไอ้เหี้ยวิ่งบิน พ่อ
You squealing worm, man.
อ่าหวัดดีครับ
พีซีไม่มาใช่ไหม
ไม่ปืนหมดแล้ว
น้องไปมอน
นี่อะไรแมกนัมอีกแล้ว
ชาร์เจอร์ชาร์เจอร์
อีซับ
อ้าวเคลียร์ละเคลียร์ละเคลียร์ละอย่าเพิ่งเปิดประตูตรงส่วนนะที่จะมีป้ายคำเตือน ที่จะมีป้ายคำเตือนอยู่อย่าเพิ่งเปิดเยอะ
อะไรอ่ะ อ๋ออย่าเพิ่งเปิดพอ
เดี๋ยวเตรียมพร้อมก่อน
เหี้ย
ไม่ใช่แค่
ผีสปอนในส้วมไอ้ซัด
หลังเข้าหลังเข้าสู่หลังเข้า
Can always count on you, bro.
โอเคตายครับ
เอากระสุนไฟครับกระสุนไฟ
ไหนอะ
Whew.
ไหนอะ
Keep it tight.
เออเออ
I got a feeling this alarm ain't gonna go unnoticed.
โบ๊ะ
โอ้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 ซีดซีดอยู่ไหนวะ
ซีมาแล้วเหรอ ดีวะ
ยิงไม่โดนเลย ยิงสิบนัดยิงไม่โดนสักนัดเลย
เออเออ พี่ซีดอ่ะ
เอาหายพี่ซีดหาย
ด้วยด้วย
ไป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  go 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 เออใครยิงกูวะเออ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยการการกูจะตายโอ้ยโอ้ยการกูจะตาย
เฮ้ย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 มันอ๋ออ๋ออ๋ออ้าวมันยังไม่ได้โผล่มาทำอะไรเลย
เออเออเออเชียบอลแม่งยิงไอ้ห่า
โอ้โหนึกอยากจะ spawn ก็ spawn อ่ะเนาะ
กดสิกดสิกดสิ
อ่ะอ่ะเอาเข้าไปเอา อ๋อเยอะที่ไหนเลยอ๋อ
อ้าย
อ๋อ
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไปไปโอเคโอเคพาได้แล้วไป
นึกอยากจะ spawn ก็ spawn อ่ะเนาะ
กูจะตาย <laughs> อกแตกตายเลยเฮีย
อืม
โอ้ย
เอ้ย
เอ้านี่เฮีย เออ
ไปด้วย
Crazy sons of bitches mess me up.
มึงไปไหนแล้วอ่ะ
ลงมาข้างล่างแล้วดิ
ล่าง
อ๋อข้างล่างเหรอ
เฮ้ยเฮียอยู่แทบตายบอกให้นะ first aid first aid แทบจะใช้ทุกทีอ่ะ
นี่
Quit pointing that thing my way.
ร่วม
ตัวกูชื่ออะไรวะ
อ่ะ สวย
แล้วมึงเห็นตัวกูเป็นตัวอะไรวะ
เรียนมันเป็นอ่าเป็นตัวอะไรใน VTuber มั้ง
ยูทูบเบอร์
ใช่ ทำไมมึงเห็นกูเป็นตัวอะไร
อ๋อ กูกูเห็นมันเป็นอะไรอ่ะ กูไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ย Spitter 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 ใครมารับช็อตกูวะ
เอ้ยตกตึกตกตึกนี่
ตกตึกตุย
Some of the refugees must have built the safe room.
นี่ไง
แจก
ลองเหี้ยเลย
เบอร์เอกก่อนเลยฮะ จะตายฮะ
ลูกซองนี่ไงมึงโอ้โหอีโว
ปิดประตูดิ
ดื้อดื้อดื้อ
ลูกซองปาสื่อ
แค่หนึ่งด่านนี่ก็สามสิบนาทีแล้วนะกวีหนึ่งด่านนี่ก็สามสิบนาทีแล้ว